เปิดทางข้อตกลงแร่แรร์เอิร์ธไทยจับมือสหรัฐแลกผลประโยชน์มหาศาล แต่เบื้องหลังมีทั้งได้และเสีย สหรัฐภายใต้การนำของโดนัลด์ทรัมป์ลงนามข้อตกลงการค้าและการจัดหาแร่แรร์เอิร์ธกับ สี่ ชาติอาเซียน รวมถึงไทย เมื่อวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมที่ผ่านมา โดยเป้าหมายหลักคือ การลดอุปสรรคทางการค้าและสร้าง supply chain ใหม่ เพื่อตอบโต้การคุมเข้มการส่งออกแร่ของจีน ในข้อตกลงนี้ สหรัฐจะคงภาษีเพดาน สิบเก้าเปอร์เซ็นต์สำหรับสินค้านำเข้าจากอาเซียน แต่บางรายการลดเหลือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ขณะเดียวกัน ไทย มาเลเซีย และเวียดนาม เห็นพ้องเปิดตลาดให้สินค้าสหรัฐ ทั้งในด้านบริการ การลงทุน และรถยนต์ สำหรับไทย รัฐบาลรับปากลดภาษีสินค้าราว เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์และผ่อนปรนข้อจำกัดการถือหุ้นต่างชาติในอุตสาหกรรมโทรคมนาคม เพื่อดึงการลงทุนอเมริกา นอกจากนี้ ไทยยังตกลงซื้อเครื่องบินจากสหรัฐ แปดสิบ ลำ มูลค่ากว่า หนึ่งหมื่นแปดพันแปดร้อย ล้านดอลลาร์ และนำเข้าสินค้าพลังงานอีกกว่า ห้าพัน ล้านดอลลาร์ต่อปี ด้านแร่แรร์เอิร์ธทั้งสองฝ่ายลงนามบันทึกความเข้าใจ หรือ เอ็ม โอ ยู ว่าด้วยความร่วมมือกระจายห่วงโซ่อุปทานแร่ธาตุสำคัญระดับโลก เพื่อให้ไทยเป็นหนึ่งในฐานการผลิต และแปรรูปแร่หายาก ทดแทนการพึ่งพาจีน แม้ดีลนี้จะเพิ่มโอกาสการค้าและการลงทุน แต่หลายฝ่ายก็จับตาว่า ไทยอาจต้องยอมแลกบางเงื่อนไขสำคัญ ด้านทรัพยากร และอธิปไตยทางเศรษฐกิจ คุณมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ ร่วมแสดงความคิดเห็นมาในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามจอมข่าว เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดข่าวสารสาระดีๆจากเรา